สวัสดีครับพบกับรายการ Talk กะ Ter นะครับ สามารถรับชมกันได้ทุกวันพุธเวลา 9 นาฬิกานะครับ ส่วนช่องทางการรับชมนะครับ ผ่านแฟนเพจ Facebook นะฮะประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ และ YouTube นะครับ ช่อง RMUTR Channel ครับผม แล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดคุยกับน้องคนหนึ่งนะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีๆนะฮะอาจจะเห็นผ่านสื่อต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาพบกับน้องชาวรัตน์ชีวชิตกันนะครับ หรือน้องไมมินนั่นเองนะครับ
Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8
เอาละครับ เดี๋ยวให้น้องไมมินแนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะไมมินนะคะ นางสาวชวราชีวชิตค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการอุตสาหกรรมปี 3 ค่ะ
พี่อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นนักศึกษาต้นแบบ เริ่มมาจากอะไรฮะ
ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ได้ดำรงตำแหน่งดาวคณะบริหารธุรกิจประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะ
เข้ามาได้ยังไงฮะมีการคัดเลือกอะไรไหมเอ่ย
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีการคัดดาวสาขาก่อนค่ะก็เริ่มจากตั้งแต่ก่อนเข้ามาปีหนึ่งเลยค่ะก็จะมีการนัดรับน้องกันแล้วก็มีการรวมรุ่นกันแล้วก็ได้เสียงโหวตจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆค่ะให้เป็นตัวแทนของสาขาเพื่อไป
อืม
แข่งต่อประกวดต่อในรอบของคณะ
แล้วตอนที่เราคัดเลือกเนี่ยเขาวัดจากอะไรบ้างฮะ
ค่ะก็โดยรวมเนี่ยเขาก็จะวัดจากบุคลิกภาพแล้วก็การกล้าแสดงออกไหวพริบการตอบคำถามบ้างจะมีแบบทดสอบเบื้องต้นนะคะ
อื ม
แล้วก็แบบรุ่นพี่ก็จะเหมือนกับว่าเหมือนประมาณว่าดูว่าคนไหนที่แบบเออน่าที่จะแบบไปต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเพื่อนๆหลายคนถูกคัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีการเก็บตัวไหม
ก็ตอนที่รอบสาขาเนี่ยยังไม่มีการเก็บตัวค่ะ
ยังไม่มีเนาะจะมาเก็บตัวคือรอบคณะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงต่อจากคณะเสร็จแล้วไปยังไงต่อฮะ
ก็พอได้เป็นตัวแทนของคณะบริหารแล้วเนี่ยก็หลังจากนั้นไม่นานมีการเก็บตัวค่ะเพื่อไปประกวดต่อในรอบของมหาลัยก็
อืม
เราก็จะไปเก็บตัวกันที่อยุธยาค่ะหนึ่งคืน
อืมเราแข่งได้ที่เท่าไหร่ครับผม
ของมหาลัยเหรอคะ
ของมหาลัยฮะ
ของมหาลัยได้รองอันดับสองค่ะ
อืมรู้สึกไงบ้างครับตอนนั้น
ก็เรียกว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีดีกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนกับครั้งหนึ่งเราเคยได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำแล้วเรามีโอกาสได้ทำมันกลายเป็นความทรงจำที่ เราคงจะเก็บมันไว้อีกนานไม่ว่าความทรงจำนั้นมันจะมีทั้ง เรื่องดีบ้างเรื่องร้ายบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราอะก้าวต่อไปได้
อืม พูดถึงเรื่องดีและเรื่องร้ายเอาเราเอาแค่เรื่องดีดีกว่าอ่ะเรื่องดีนี่อะไรบ้างฮะ
เรื่องดีคืออย่างเช่นหนูได้รู้จักเพื่อนเพิ่มมากขึ้น
อ่า
ได้รู้จักกับเพื่อนที่เป็นดาวจากวังไกลแล้วก็ได้รู้จักกับพี่ๆได้รู้จักกับรุ่นพี่ที่มาคอยดูแลค่ะ
อืม คำถามต่อไปดีกว่า การที่เราแบบ จุดเริ่มต้นของการมาทำงานแบบประชาสัมพันธ์เนี่ย เริ่มมาจากอะไรใครแบบใครชวนใครแนะนำอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะก็ตั้งแต่ เริ่มต้นเลยก็คือตอนที่ดำรงตำแหน่งเป็นดาวคณะแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ออฟค่ะที่
ครับ อ่า
เป็นตากล้องในสำนักงานประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะมาติดต่อผ่านไลน์มาว่า จะให้มาเป็นนักศึกษาต้นแบบในการประชาสัมพันธ์ของมหาลัยในช่องทางต่างๆค่ะ
ต้นแบบ อืมพี่เขาเป็นคนยังไงบ้างฮะ
ก็ เป็นคนดีค่ะเป็นคนดี
สนุกไหมทำงานกับพวกพี่เขานะฮะ
ก็อาจจะมีพี่ๆแกล้งว่างแต่ก็สนุกค่ะมีความสนุกเป็นกันเองในการทำงานค่ะไม่เครียด
มองกล้องบอกพี่เขานิดนึงฮะ
ค่ะก็เป็นคนดีค่ะคนดีจริงๆ
คนดีนะครับผม แล้วก็พี่อยากทราบว่า ในการประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ย หนูทำอะไรบ้าง
ก็จะมีทั้งถ่ายรูป portrait ค่ะเพื่อนำไปเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ต่างๆใน ช่องทางต่างๆของมหาวิทยาลัยแล้วก็จะมีการถ่ายวิดีโอเพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆค่ะ
อืมแล้วการที่เราทำประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆเนี่ย หนูคิดว่า คนที่ได้รับเนี่ย จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่ได้รับยังไงบ้างฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นประโยชน์ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารค่ะในมุมมองของมิ้นก็คือการที่เราประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยเราสื่อสารข้อมูลของเราให้กับผู้รับค่ะก็คือเขาอาจจะไม่ได้เอาเราไปเป็นต้นแบบ100%แต่ว่าเขาอาจจะมอง
เป็นแนวทางได้เนาะ
เราเป็นแนวทางได้ค่ะ
หนูมีความรู้สึกไงบ้างกับระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะกับการดำรงตำแหน่งเป็นนักศึกษาต้นแบบแล้วก็การทำงานกับ ประชาสัมพันธ์เป็นแบบให้อะฮะ
ก็ เรียกว่ามันมีแต่ความรู้สึกที่ดีนะคะประทับใจที่ได้เป็นตัวแทนได้เป็นนักศึกษาต้นแบบเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้ามันทำให้เราอ่ะมีคนรู้จักเรามากขึ้นมีคนเห็นเรามากขึ้น
อืม
แล้วทำให้เหมือนกับเรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจในตัวเองค่ะ
เอาละครับเพื่อให้เป็นที่รู้จักนะครับเดี๋ยวเรามารับชมคลิปดีๆหรือว่าสื่อดีๆเนี่ยเองนะครับผ่าน ตัวอย่างนี้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันเกิดโรคระบาดขึ้น เราจะมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไร งั้นเรามาดูการป้องกันตัวจากไวรัสโคโรนาโควิด -19 มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือทำความสะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ ไม่นำมือมาสัมผัสตา จมูก ปาก ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น สร้างภูมิคุ้มกัน ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรามาร่วมกันหยุดเชื้อไปด้วยกันนะคะ ขอยินดีต้อนรับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 และพี่ๆน้องๆชั้นปีที่
คลิปหนึ่งอันนี้คลิปที่2 เนาะ
2 3 และ
อันนี้ดีกว่า
4 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ขอยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ
<laughs> อันนี้ผมนี่หน้าไม้
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และอีกหลากหลายช่องทางได้ที่ แล้วพบกันนะคะ
เป็นไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้างเห็นตัวเองในนี้
<laughs> ก็
ชอบไหนมากกว่ากันคลิปหนึ่งคลิปสอง
<laughs> สองดีกว่าค่ะ
สองดีกว่าเพราะอะไรฮะ
หน้าม้าค่ะ
นะมา <laughs> ถ้าเราจบไปแล้วเนี่ยเรามีการวางแผนกับเป้าหมายชีวิตของเรายังไงฮะ
ค่ะก็มิ้นมองไว้ว่าอาชีพหลักของมิ้นเนี่ยมิ้นอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วก็อาชีพเสริมเนี่ยมิ้นอยากทำงานในเบื้องหลังกองถ่ายค่ะก็จะเป็นทั้งโมเดลลิ่งด้วยแล้วก็เป็นทั้ง support main ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
support main นี้คืออะไรฮะเดี๋ยวบอกกล้องให้นิดนึงเผื่อคนไม่ทราบ
ก็อย่าง main เนี่ยมันจะเป็นตัวหลักใช่ไหมคะ support main
พระเอกนางเอก
ใช่ support main ก็แบบเพื่อนพระเอกนางเอกอะไรเงี้ยค่ะที่คอย
อืม
support คือคนเราจะมองว่าพระเอกนางเอกเป็นตัวที่สำคัญที่สุดแต่ว่าเรื่องจะดำเนินไม่ได้เลยถ้าไม่มีตัวประกอบที่สำคัญที่สุด
ถ้ามี โอเค ต่อไปสุดท้ายละพี่อยากให้หนูเนี่ยพูดเชิญชวนกับน้องที่สนใจที่จะมาสมัครคณะของเราเนี่ย พูดเชิญเขานิดนึงครับผม
ค่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจคณะบริหารธุรกิจแล้วก็อยากค้นหาตัวเองก็มีที่นี่นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พื้นที่ศาลายาคณะบริหารธุรกิจของเรามาค้นพบด้วยกันนะคะ
แล้ววันนี้นะฮะเราก็ได้พูดคุยกับน้องไมมินเนาะทำให้เราเนี่ยรู้จักน้องมากขึ้นนะฮะซึ่งเราก็ทราบกันดีนะฮะว่าชื่อเสียงอาจจะไม่คงทนฮะแต่ความดีของเราเนี่ยจะคงอยู่ตลอดไปนะครับผมทางรายการนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้น้องไมมินเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการเรียนการใช้ชีวิตนะครับก็แน่นอนครับรายการ Talk กะ Ter ฮะสามารถรับชมได้ทุกวันพุธเวลา 9 นาฬิกานะครับและแฟนเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะฮะและ YouTube นะครับ RMUTR Channel นะครับและน้องใหม่อีก 2 ช่องทาง IG TikTok rmutr.pr ครับผมแล้วมาพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับผม
สวัสดีค่ะ